คุณทักษิณโอกาสที่เขาจะ comeback กลับมาเล่นการเมือง
จบที่เราเบาที่สุด หากคุณกำลังมีปัญหาใช้งานระบบโทรศัพท์และไม่มีทีมช่างดูแล ช่างทิ้งงานไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไร EcoCall รับจบปัญหาการใช้งานระบบโทรศัพท์ IP ด้วยทีมช่างที่พร้อม support แบบ real-time ด้วยราคาที่เบาสุดๆ เริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,000 บาทเท่านั้น โทรปรึกษาฟรีที่เบอร์ 0632698988 EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เจ้า สวัสดีนะคะทุกคน ปูเป้พาเมาค่ะ แล้วก็อาจารย์เจ้านะคะ วันนี้เรามีคำถามแรงๆ สั้นๆ เร็วๆ กันเลยแล้วกันนะคะ เข้าเรื่องเลยเนาะอาจารย์ค่ะคำถามที่แฟนคลับของรายการฝากถามมานะคะ
ได้เลยค่ะ
ทักษิณจะส่งคุณเอมพินทองทาค่ะ ลงมาเล่นการเมืองไหมคะ
เท่าที่ดูคิดว่าไม่ค่ะ
ค่ะโอกาสที่เขาจะ comeback กลับมาเล่นการเมืองอีกครั้งยังมีอยู่ไหมคะ หรือครั้งนี้เป็นการไปแล้วไปเลยค่ะ หรืออาจจะมีนอมินีคนอื่นๆ มีโอกาสที่แกจะกลับมาเล่นการเมืองอีกครั้งไหมอะค่ะ
เท่าที่ดูคิดว่าไม่ท่านเหมือนจะวางมือวางใจไปเลยหรือว่ามันมีกระบวนการอะไรก็ตามที่ทำให้ท่านไม่สามารถที่จะกลับมาบริหารจัดการหรือว่าอยู่เบื้องหลังอะไรได้อีก
ขอบคุณอาจารย์เจ้ามากๆนะคะ เป็นการเคลียร์ทุกคำถามมากๆเลยค่ะ ก็ยังไงฝากติดตามนะคะ หรือเพื่อนๆที่สนใจอยากจะอัปเดตประเด็นร้อนกับพวกเรา PR พาเมานะคะ ติดตามคลิปกับพวกเราได้เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ 02 และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือ solution ระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,000 บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร 0632698988 EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์